สวัสดีครับทุกคนช่องแม่บัวน้องจ๊อบนะครับผม วันนี้แม่บัวกับน้องจ๊อบมาตามทัวร์ ที่ น้องจ๊อบกับแม่บัวเคยมายักสนุกสนานกันตรงนั้นครับ วันนี้ลาก็เลยอยากจะมา ตามทัวร์อาการ ครึ่งๆแบบนี้ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม ไปเบิ้งการพร้อมกันด้วยจ้า สวัสดีครับทุกคนมาแล้วนะครับผม
มือตำค่ะ
วันนี้ตามเป็นยังจ้า
ตำมักถั่ว ตำถั่วฝักยาว
เปลือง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 ชิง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 เปลืองเปลืองเปลืองชิงชิงเปลืองดงดง
เอ้ายังไม่ได้ใส่ปลาร้า ใส่ไปแล้ว แล้วชูรสอ่ะ <coughs> แล้วใส่จาน เปรี้ยวปอ
แซ่บหลาย ขาดอยู่ไหนเลยจ๊ะ
มาเด้อค่ะ FC กินส้มตำถั่ววันนี้ กินส้มตำถั่วกับปลากรอบ ปลากรอบทอด เอ้ยผักแม่บัว มันจะพอกินไม่เป็น <coughs> มาเด้อค่ะปิกนิกข้างทาง ความจริงก็ว่าจะมาหาตกปลาเล่นนั่นแหละค่ะ เจ้าเอามาจีบเธอค่ะจีบ
อะไร
ใส่นั่นแหละใส่สากใส่ครกเอาช้อนมา
เนี่ยตามนั่นแหละมา ขนาดนี้ได้เวลาเลยจ้า กินนี่จะได้ไม่ต้องง่วงนอนจะได้ไม่ต้องมาห้าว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  นะ
จะได้น้ำเข้า
มาเด้อพี่น้องเด้อจ้ะ
ไม่แหละแล้วหน่อยๆ แม่อยากได้ปลาร้าอีกนิด ได้ไหม ก็ใส่มุมนี้ก็ได้ <coughs> มาเด้อจ้าปิกนิกกลางแจ้งค่ะแดดออกแล้ว ที่แรกว่าแดดร่มลมตกไม่มีแดดทีนี้ออกละ
หวานไหม
เอาลมบ่
ไม่หวานนะ อ้าว ไปเลยจ้ะ ประมาณนี้จ้ะ
จะกินมือเดียวเหรอ
Yes ก็คนมันเกรียงนะ เกรียงทุกเรื่องด้วย ในบ้านด้วย
แม้ว่าจะมาหาปลาแล้วเอาปลามากินกับไอ้ตำถั่ว ยังไม่ได้ปลาสักตัวเลย มีแต่ปลาแห้งมาจากบ้านนี่ อันนี้ค่าจ้างถือร่ม เมื่อกี้ห่มอยู่ค่ะ
Thank you.
อากาศกำลังดีพอกินไปกินมาแดดออก ครึ้มมาตั้งแต่เช้า ให้ลูก เธอไม่ต้องป้อนฉัน เพราะว่าเธอถือร่มเธอตำถั่ว ฉันก็เลยป้อนเธอ เอาไหมข้าวเหนียว
เดี๋ยวฉันจัดการเอง
มันบ่แม่นปิกนิกใต้แสงจันทร์เด้อค่ะ FC มาเด้อจ้า ตำบักถั่ว กับปลาแห้งกับข้าวเหนียว อาหารของคนอีสานค่ะ
อร่อยอร่อย
อีสานลาว อันนี้เขาก็เป็นเขยอีสานอ่ะ
อะไรเนี่ย
ปะ
กระดูกเขานะ
กระดูกก็กรอบ เอาหัวมันให้ลูก ป้อนเธอนะก็ไม่ดี FC ให้ FC ว่าต้องป้อนแม่บัวแต่ไม่เป็นไร ตามสถานการณ์ค่ะ ปลากรอบนี้ไม่ใช่ธรรมดานะคะ FC ส่งมาให้ จากเขื่อน เขาอยู่ใกล้เขื่อนเขาก็เลยทำปลาตากแห้ง ส่งมาให้แม่บัวกับน้องจ๊อบ
คืออย่างเงี้ยนะครับที่มานั่งเกณฑ์อยู่ตากแดดอยู่แบบนี้แล้วก็การลมเนี่ยไม่ใช่ว่าลำบากนะครับ และก็อีกอย่างหนึ่งไม่ใช่ว่าไม่มีบ้านไม่อยู่ครับ อันนี้คือว่า อันนี้ก็งานของเราอันนี้ก็ทำงานเหมือนกันครับ ก็เลยอยากจะมาทาคอนเทนต์ เพราะว่าจะได้ มีงานเหมือนเขา นั่นแหละบอกไว้ก่อน เดี๋ยว FC คอมเมนต์มาว่าไม่มีบ้านเหรอคะ ถึงจะมาลำบากตาอยู่ขนาดนี้ ไม่อยู่
คือตอนมามันไม่แดด
ถ้าคนเทนอยู่ในบ้านบ่อยๆก็ไม่ดี
มันเบื่อ
ให้เปลี่ยนสถานที่บ้างให้ FC ดูบ้างจ้า
ค่ะ
โอเคตามนั้นกินตอน กินต่อ
<laughs> บางที FC ถามมา น้องจ๊อบนี่เป็นคนบ้านไหน ทำไมพูดไม่ชัด เป็นคนเขมรเหรอ บ่แม่นเขมรจ้าเป็นคนมอญค่ะ
ดัง <laughs> เจอคนถามก็ไม่ทักเขา
ก็คุณทักแล้ว ไม่แกะให้แล้ว
แดดอาจเยอะ แดดร้อนแล้วก็ดีโทรศัพท์ก็ร้อนเหมือนกันครับ อร่อยจังเลย
อร่อยแซ่บหลายจ้า FC บอกว่าน้องจ๊อบกินเก่ง ก็เขายังเด็กฟันเขาเต็มปากเขาก็เคี้ยวถนัด แม่บัวไม่ถนัดแล้วของแข็ง ต้องค่อยๆเคี้ยว เอาออกให้หน่อย
แซ่บหลายพี่น้อง
ไอตอน 3 เดือนก่อนตำบ่อย ตามกำใหญ่ๆไม่พอ แม่บัวน้องจ๊อบกินข้าวกับอะไรคะตำถั่วค่ะ ตำถั่วฝักยาว ลูกจ๊อบกินได้อ่ะ ตำถั่วฝักยาวกับปลากรอบ <coughs> เอา แซ่บบอประกอบนะ
แซ่บ
ไอตัวเล็กๆเนี่ยแหละกินไหมนี่ ลองชิมดูสิ ยิ่งกรอบ แซ่บปะ
มา อร่อยเหมือนกันนะนี่
<coughs>
ไปทำเท่านายก็ไม่รู้
อันนี้เขาเรียกว่าปลาดอกแก้ว เอามาตากแห้ง ต้องตากสตาข่ายนะ ไม่งั้นเขารอดหนีหมด เอามาทอดกินกับข้าวต้มนี่แซ่บหลาย
ไม่ไหวครับ
<laughs>
FC ครับ ต้องจิ้มข้าวเหนียวแบบนี้ อันนี้ จิ้มอย่างนี้ แล้วก็เอา ไม่บอกตั้งแต่แรกเลย หนักเห็นไหม ขอโทษแล้วยัง
ขอโทษค่ะ
สุดรอนี่ตามทัวร์ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ชมตัวเองก็เป็นด้วย
ก็อร่อยจริงๆ ทีนี้ตอนเย็นจะเอาเมนูไหนมา
อร่อยจังเลย
วันนี้ไม่มีไลฟ์ตอนเช้าแต่มีไลฟ์ตอนกลางวันก่อนเที่ยง กะว่ามาหาปลาเสร็จ ได้เวลากินข้าวบ่ายถึงจะทำนี่มาถึงทำเลย ถ้าน้ำตาลมาคลุกๆยิ่งอร่อยเนี่ย
เดี๋ยวไปตกปลา ที่สะพานลอยนั่นดีกว่ามันมีลมด้วย ตรงเนี้ยมันมีลม
มีต้นไม้อะนะ งั้นกินอิ่มแล้วก็เก็บของกลับเลย ไปตกตรงนั้น <coughs>
เป็นให้หมดเลย พอแล้ว